หืมแย่งอะไรกันลูก
พี่บอยแยกของแม่
เอามันมีอันเดียวเหรอทำไมหนูไม่ไปเอาอีกอันนึงมาเล่นน่ะ นู่นอยู่ในห้องน่ะ มา มามาน้องเพชรพาพยายไปพาไปเซเว่นฮะ
ขอโทษ
ไม่
ไม่เดียว
ไม่ต้องขอโทษหรอก
ขอโทษค่ะ
ไม่
ขอโทษเดียวค่ะ
มินไม่นิดเดียวหรอก นั่นไง นั่นไง ถ้าไม่ให้น้องเล่นด้วยมันจะเป็นอย่างนั้นแหละ
ลุกขึ้น
เอาลุกขึ้น
แม่และช่วยบอลหน่อยเป็นพี่พลอยไปตรงเบเบแบบรู้ตกเลยทำพี่วาทำไมฮะ
เออเออน่ะเห็นไหมเออ
แม่
นี่แน่โอ้ยน้องรู้จักมากเลย เห็นไหม เห็นไหมยายบอกแล้ว ให้รักกันค่ะ
โอ้ ยูกิเก
อืม ถ้าไม่รักกัน มันจะไม่ได้ไปไหนด้วยกัน ยายก็จะไปเซเว่นคนเดียว
อื
ไม่ให้ไปด้วยเลย
ม
ถ้าไม่รักกันอ่ะ
ไปทุกคนพี่พี่พี่มาแล้วพี่พี่พี่แม่ค่ะพี่ดาพี่ครับแม่ให้ครับพี่เอาคนพ่อคน
รักกันแม่ทำอะไรคุณยายคะ
หนูนั่งดู
หนูนั่งอยู่
หนูไม่กดอะไรเลย
ใช่จริงเหรอฮะ
อันนี้คือบ้านกู
กดกดอะไรของยายน่ะ
โอ้ย
เอาเอาคุยทีนี้อยากอยากอยู่ อยากคุยก็คุยเข้าไป อ่ะ คุยกับคุณยายสิคุยกับคุณน้าสิ
คุย แม่ไม่ไม่คุย
อ่ะคุยก่อนคุยหน่อยคุยหน่อยคุยหน่อยหนูจะไปเซเว่นไม่ใช่เหรอคุยกับคุณยายก่อนอ่ะอ่ะอ่ะมาคุยกันเนาะอ่ะ
ไม่เป็นอาต้องเลย
อ่ะค่ะ อ่ะอ่ะขอสวัสดีสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
หนูไม่ตั้งใจค่ะ
ฮะ
หนูไม่ตั้งใจขอผิด
ไหนไหนคนไหนขอผิดมาสวัสดีขอบเซตขอบคุณก่อน
เออนี่จะพอตก
พอตกตรงไหน
จะตกออกมาแต่เลย
หรอ แล้วหนูกลัวไหม
ว่า
น่ะหนูอย่าทำนะ ที่หลังหนูต้องรักกันนะ
ติ๊กตอกติ๊กตา
อ๋อติ๊กตอกติ๊กตอก
อยู่นี่หายไปแล้วอ่ะ
หายไปแล้วอ่ะ หายไปแล้วเหรอนี่อันนี้หนูชื่ออะไรลูก
ชื่อพลอยแอนโบบีที
ฮะ
แอนโบบลี
แอนออลาลี <laughs> หนูอย่าพูดรวมกันสิ
แอนโบบลี
แอนบอลาลี
แอนจีไทย
ออนชื่อใช่ ใช่เหรอ พ่อชื่อ
พ่อเนี่ยนี่ก็ยะ
พ่อ อันนี้ก้อย พ่อชื่ออะไร พ่อชื่ออะไรบอกก่อน พ่อชื่ออะไรคะ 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 แม่ แม่ชื่ออะไรคะ พันเขียวพี่น้องพันเขียว เอ้าใครอ่ะ หนูไม่ได้กดคนสิโพสต์ดีคนสิ
จีจ้า
อะไรนะ
จีจ้า
จะไปเปล่าเซเว่นอะ
ไปค่ะ
ไปแต่ว่าหนูต้องมารายงานตัวก่อนว่าหนูชื่ออะไร เออ แมงมันเข้า ระวังนะมันกัดนะแมงอะ
เอามาตีหน่อยเอามาตีหน่อย
แมงมันกัดนะ แมงอะไรรู้ไหม
แมงกระเทียม
แมงกระเทียมเพชรเพชรพี่พลอยแมงอะไร
แมงกระเทียม
แมงกระเทียมเฮ้ย
แล้วไป
เฮ้ยระวังมันกัดนะเฮ้ยระวังมันกัดนะ รับแม่แน่มานะเอาแม่ที่ใส่แม่มาอีกแล้วเหรอ แม่มาอีกแล้วเหรอเออแม่แอนยอมรับไหนลองสิกำหนดกลุ่มเป้าหมาย เดี๋ยวนะ
ดูดิ
ยกเลิก
ดูดิ
ไม่ใช่ กดไหมหมอแค้นหน่อยค่อยคนคนไปแล้ว